ท่านผู้ชมครับและแน่นอนเบรกนี้เรามีสาวประเภทสอง
ครับ
ที่ใครๆได้เจอก็ตามบอกอู้ทำไมนางสวยหวานจนผู้หญิงแท้ๆเนี่ยหนีแท้ๆยังต้องอายนาง
อืม
วันนี้เราขอต้อนรับน้องฟิล์มสวัสดีฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
อาวิมครับ
ะสวัสดีค่
ฟิล์ม
หนูห้อยอะไรคะลูก
ะ อ๋อ อันนี้เป็นสร้อยกับจี้กังหันดูดซับอะค่ะ
อ๋อกังหันดูดซับยังไง
ดูดซับแปลว่าอะไรอ่ะ
ดูดยังไงแล้วได้ดูดบ้างไหมลูก
ก็
ดูดซับนะกังหันดูดซับนี่ไง
เรียกเงินเรียกทองอะไรอย่างงี้ค่ะค่ะ
เหรอโอ้นี่ไงนี่ไง
ค่ะ
นี่ไง
สวย
สวยงาม
หนู
มาก
ค่ะ
modify หน้าไปกี่รอบอะลูก
ไม่เยอะค่ะ
กี่ครั้งอะ
ก็ประมาณ3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
3 ครั้งทำจมูกกี่ครั้ง
จมูกครั้ง2 ครั้งค่ะ
เหรอตากับเหงือกยังไม่ได้ทำนะหนูเนาะ
ตาไม่ได้ทำค่ะ
เหงือกล่ะเหงือก
เกือบไม่ได้ทำ
ผมนึกว่าเขาอำลาจากวงการแล้วไม่ได้เห็นมาสัก
โอเค ก็ใช่
ค่ะ
หายไปไหนมา
ใหญ่
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หายไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าคือเราเนี่ยรูปร่างต้องมาสำคัญโดยเฉพาะอย่างตอนที่เป็นมิสซิฟานี่ตอนนั้นน่ะคือเรากินยาลดความอ้วนตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อืม ครับ
อ๋อพวกหมอใจร้ายอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่คือตอนเด็กๆเราเป็นเด็กต่างจังหวัดอะค่ะเวลาที่อยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
หนูอยู่จังหวัดอะไรลูก อ๋อนางมาจากมหาสารค
อ๋อ
ใช่ เว
าม
ลาเรา
ผลิตภัณฑ์ของมหาสารคามคืออะไรครับ
คือปลาร้าบองอะค่ะ
ปลาร้าบอง
ปลาร้า
เคย
นางว่า
บองอร่อยอร่อยเคยแล้ว
กินไหมปลาร้าบอง
อร่อยมาก
ครับเคยอร่อยมาก
รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
มันจะออกแนวแบบเค็มๆแล้วก็หวานๆเผ็ดๆใช่
ค่ะ จะกินกับข้าวจี่อะไรอย่างเงี้ย
ข้าวจี่ข้าว
ข้าวจี่
ค่ะใช่
จี่
ก็คือเรามีปัญหาเรื่องตั้งแต่เด็กคือในเรื่องของความอ้วนเพราะว่ากรรมพันธุ์คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวจะมีปัญหาเรื่องความอ้วนเยอะ
ไหนยืนสิหนู
อะค่ะ
ยืนหมุนตัว
เออ
ค่ะค่ะ
สวยๆสวย
ยืนตรงกลางดีกว่าน้องยืนตรงกลางเจอ
ไปยืนตรงกลางสวัสดีเหมือนนางงาม
อุ้ยหุ่นดีมากอ่ะ
ก็ใช่ไง
ค่ะ
หนู
โอ้โห
แต่ไม่โป๊ะเนาะ หนูไม่โป๊ะเนาะ
เออ
ไหนหันหลังสิครับคุณฟิล์มหันหลัง
นิดหนึ่ง
หนูไม่แบบว่าไม่เลยนางเหมือนชะนีนะ
เอ
เหมือนนะเนี่ย
อ
ค่ะ
เอ้าแอร์มาแอร์มาชะนีมาเร็ว
อะไรอะไรใคร
แอบมาแอบ
ๆมา
ไม่เปิดเปรียบเทียบหน่อยเผื่อจะลดเผื่อจะลด
เอาทีมงานมาหน่อย
นี่ชะนีจริงๆไงมา
อ่า
ยืน
เอา
เอาหนึ่งสองสวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งสองเอาออกก่อนสิ
ถอดเสื้อโชว์เลย
หนึ่ง
ถอดได้ถอดได้พี่
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
นิ้วล่ะนิ้วล่ะนิ้วล่ะ
นิ้วหรือตีนกบเนี่ย
ไปว่าน้องเขาโอ้ย
อีสี
คุณแอร์
อ่า
หลายสีแนวเนี่ยไม่ต้องอายไม่ต้องอายเชื่อพี่ไป
เอาไปเอาสเก็ต
อ่ะ
ตรงนี้
ก่อนไป
ดูสิ
นี่
นี่เล่นอย่างนี้เขานอนไม่ได้ไปอีก7 วันนะเขานอนไม่ได้ไปอีก7 วันนะ
จะปีใหม่แล้วด้วย
นี่ แต่นางสวย
คือ
ค่ะแล้ว
นางสวย
หลายคนเนี่ยลือนะว่าฟิล์มเนี่ยเฟดออกจากวงการไปพักใหญ่เนี่ยเพราะว่าหวาน
ค่ะ
ใช่
ใจคนล่าสุดใช่ไหมเขาบอกว่า
มีเหรอ
ไม่อยากจะออกงานอีกเลยเนี่ยเขาว่าเขาคนที่จริงว่า
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะคือ
มีสารเหรอหนูเหรอ
ที่บอกอย่างที่บอกคือพอเราอ้วนเนี่ยแล้วเรามีปัญหาในเรื่องการลดน้ำหนักเวลาไปไหนมาไหนเราจะไม่มีความมั่นใจคือเราเป็นกระเทยเราเป็นสาวประเภท2เราจะอ้วนง่ายกว่าผู้หญิงทั่วไปอะค่ะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่าระบบในร่างกายเราไม่มีฮอร์โมนต้องบอกก่อนเราผ่าตัดแปลงเพศไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ หนูเฉาะแล้วเนาะ
ใช่ค่ะคนที่ผ่าตัดแปลงเพศไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีฮอร์โมนเหมือนคนที่เป็นวัยทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไม่มีฮอร์โมนปุ๊บเนี่ยเราจะหิวง่ายเราจะกินเก่งแล้วระบบเผาผลาญเราจะไม่ดี
ครับ ครับ
ค่ะดังนั้นคือตอนนี้ฟิล์มก็เลยมาจับธุรกิจความงามเกี่ยวกับ
อ๋อเหรอ
เรื่องอาหารเสริมอะไรเงี้ยค่ะเรื่องการลดน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อ ครับ
ก็รู้สึกว่าได้ลองมาใช้แล้วรู้สึกว่าตัวเองใช้กับตัวเองก่อนที่จะมามีการจัดจำหน่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรูปร่างเราดีขึ้น
โอ้โห
หมายถึงว่าเว
จริงจริง
ค่ะ
ลาที่กระเทยเนี่ยหรือ กระเทยเนี่ย
พูดจริงๆพูดตรงๆค่ะ
เวลาเฉาะออกเวลาตัดออกเนี่
ใช่ค่ะ
เออ
ยปุ๊บเนี่ย ระบบเผาผลาญมันจะไม่เหลือแล้ว
ครับ นี่เขารู้แต่รู้ดีอันนี้เป็นผู้
แน่นอน
ก็นี่ยังไม่ตัด
เชี่ยวชาญ
ไปศึกษา
ไม่ใช่
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
มาเลยครับเจมดดำนี่
กูยังไม่ตัดกูก็ยังไม่เผาผลาญได้เลยนะทุกวันนี้
ว่าอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าที่สำคัญคือในปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องความอ้วนเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของคนไทยเลย
จริง
อ่ะถูก
ของคนชาวของ
ใช่
เครียดมาก
คนในโลกนี้เลยดีกว่า
ใช่คืออาหารการกินการที่พฤติกรรมคนเราที่ไม่ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายได้น้อยลงอะไรเงี้ยเราต้องมีในส่วนของตัวช่วยอะค่ะ
แล้วหนูไปเจอมาจากไหน
คืออย่างที่บอกค่ะว่ามีการคิดค้นโดยทีมแพทย์แล้วก็มีการวิจัยมาอย่างแท้จริง
แพทย์ไหนอีกล่ะลูก
จากต่างประเทศ
อ๋อจากต่างประเทศจากต่างประเทศ
ค่ะ จากฝรั่งเศสนะคะว่าสารสกัดตัวไหนบ้างที่จะสามารถช่วยเรื่องการลดน้ำหนักได้อย่างอาทิเช่นเนี่ยถั่วขาว
อ่า อ่า
ตัวขาวช่วยในการบล็อกแป้ง
ตัวนี้ ค่ะเป็นบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันแล้วก็ไปเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดความหิวได้ถึง 40-50% เลย
ครับ
อ
นะคะ
ผม
นอกจากนี้นะคะยังมีในกระบวนการของ
ืม
ใยอาหารพวกใยอาหารจากผลกระบองเพชร
โอ้โห
กระบองเพชรนี่ไง
ใช่ตัวนี้
ผมไม่เคยรู้มันเอามาเป็นส่วนผสมได้
มันเป็น กระบองเพชรมันจะช่วยทำให้เพิ่มเบิร์นได้
คืออย่างนี้นิดนึง
อ๋อเหรอ
ใยอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นใยอาหารแบบแข็งนะคะอย่างเช่นพวกบุกเม็ดแมงลักอะไรเงี้ย
ครับพี่ เออเออ
เวลาทานไปเนี่ยร่างกายเราคือจะมีการมวนท้องใช่ไหมคะ
อ๋อ
แต่ใยอาหารจากผลกระบองเพชรเนี่ยเขาจะเป็นใยอาหารแบบนิ่มคล้ายๆกับอะโลเวล่าอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้เขาจะทำให้ไปกวาดล้างพวกสิ่งสกปรกในร่างกายได้ใช่ใช่เป็นการดีท็อก
อ๋อ เหมือนดีท็อกซ์ไปด้วยเหมือนดีท็อกซ์ลำไส้
แล้วมันเดี๋ยวมันต่างกันจากยาลดความอ้วน
ใช่ ต่างกันตรงที่ว่ายาลดความอ้วนเป็นสารเคมีเขาจะไปกดประสาทให้เราไม่
ก็ใช่ไง
อ๋อ
หิว
อ๋อ
พอเราไม่หิวปุ๊บพอเราหยุดทานยาลดความอ้วน
โยโย่
จะโยโย่แต่เนี่ยมาจากธรรมชาติเขาจะใช้กระบวนการการเร่งระบบการเผาผลาญและปรับระบบการขับถ่าย
อ๋อ อืม
แล้ววันนี้เวลาหยุดปุ๊บมันก็ไม่เผาผลาญเลยสิ
ไม่ค่ะคืออย่างที่บอกว่าไปเร่งระบบการเผาผลาญและไปปรับระบบการขับถ่ายมันจะเป็นการกระตุ้นจากข้างใน
คือเอาง่ายๆมันก็จะตรงกับทฤษฎีที่ยัดเข้าไปเท่าไหร่เอาออกเข้ามาแค่นั้น
เอาอย่างนี้พี่มดดำคนเราที่ระบบเผาผลาญไม่ดีเกิดจากการที่ร่างกายเราเสื่อมลงทุกปีถูกไหมคะ
อู้ตายเห็นไหมแจ๊ค
แต่ว่าตัวนี้จะไปกระตุ้น
ครับ อืม
อืม
ให้เราสามารถมีระบบเผาผลาญที่ดีมากยิ่งขึ้น
แล้วตัวเองลองใช้ยัง
ครับ
ใช่ใช้มาตอนนี้
น้ำหนักลงไปกี่กิโล
อยากจะบอกว่าฟิล์มเคยอ้วนถึง70 อันนี้เรื่องจริง10
ฮะ
นิ้วจริงๆหน้าท้องตอนนั้นคือหายไปเลยหายไปเลยโชว์ที่ทิฟฟานี่ไม่ได้
โอ้โห โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปไหนมาไหนไม่ได้ใช่ค่ะ
70
เพราะว่าโยโย่จากการแปลงเพศ
หนักมาก
ตอนนั้น
ออกการเฉาะ
อืม
คืออย่างที่บอกค่ะว่าตอนแรกเราคือแบบเราว่าหุ่นเราไม่ดีแล้วนะแต่พอเราแบบไปผ่าตัดแปลงเพศมากินแบบไม่หยุดเลยนะคะ
หนูดูดไขมันหรือเปล่าลูกถึงผอม
พี่ฟิล์มหนูอยากถามเป็นความรู้นะอันนี้หนูไม่ได้ทะลึ่งนะ
เคยค่ะเคย ค่ะค่ะค่ะ
อันไหนเจ็บกว่ากัน
ระหว่างอะไร
อันนั้นกับอันนั้นอ่ะ
ผู้ชายทิ้งเจ็บที่สุด
โอ้มีหนูมีสามีเนาะ
อ๋อ
ไม่
เรามีแฟนหนูอย่าแอบสิลูกรุ่นนี้เราต้องมีสิลูก
มี แฟนมี ค่ะมีค่ะมี
ดีค่ะ
แซ่บอะไรต้องมี แล้วคืออยากจะบอกว่าอีกนิดนึงที่ในนี้มีคือมีสาหร่ายด้วยนะคะเป็นสาหร่ายเคลนะคะ
สาหร่ายทำอะไรอีกล่ะ อ๋อสาหร่ายแคล้ว
ส่วนผสมเยอะ
ก็
ใช่เยอะมาก
มาก
ใช่ไง
มี
เออ
หนู
วิตามินอะไรอย่างงี้ด้วย
ไป
แล้วมีอะไรรับประกันไหม
เดี๋ยวก่อน หยุด
ว่าทานไปแล้วเนี่ยมันปลอดภัยจริง
หยุด หนูไปสโมสรสุขภาพมาลูกไปบอกทีละตัวทีละตัว
ไม่อันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าทุกอย่างต้องมาสุขภาพมาเป็นหลัก
อ๋อ
คือคนเราปัจจุบันนี้ลดความอ้วนเพื่อต้องการความงาม
จริง
แต่ลืมไปว่าอันตรายจากการทานยาลดความอ้วนมันไม่ได้มีแค่โยโย่นะคะ
แล้วหนูกว่าจะได้หุ่นอย่างนี้กี่เดือน
อย่างที่บอกว่าฟิล์มได้แบบนี้คือทานมาอย่างต่อเนื่องดีกว่าเพราะว่าต้องมีการควบคุมอาหารด้วยแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมที่บอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายคุณนั่งอยู่ออฟฟิศอะไรเงี้ยก็สามารถออกกำลังกายง่ายๆของตัวเองได้ด้วยนะคะควบคุมอาหารด้วยอะไรเงี้ย
นี่คือตัวอย่าง กล้องจับที่นี่
Before
before ไม่ใช่
ค่ะ
before ของคนที่โยโย่
ใช่
ใช่
กินยาลดความอ้วน
เอาไปกินเหรอ
เนี่ย อย่างที่บอก
ผมกินบ่อยเลยแหละ
อย่างบอกพี่แจ๊คว่าคนที่กินยาลดความอ้วนจะมีปัญหาคือเวลาทานอาหารเสริมหรืออะไรเงี้ยจะไม่รับเพราะอะไรเพราะว่ายามันยังอยู่ในร่างกายโดยที่เราไม่รู้นะคะ
ไอยาชุดละ100 กว่าบาท 200ฉันเคยกินอยู่
ใช่ใช่ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าสาหร่
มันลงเร็วนะ
ไม่กล้ากิน
ายตัวนี้จะเข้าไปดูดสาหร่ายเคลจะเข้าไปดูดซับพวกสารพิษและสามารถที่จะเอายาลดความอ้วนเดิมออกไปได้ด้วย
ตอน อุ้ยนี่
สาหร่ายสบายรูไหม
เงียบ
ผมไม่เคยกินยาลดความอ้วน
เมื่อก่อนแกกินสมัยเด็กๆตอนไทโซบ้านนอกแกกินอยู่
บอสเคยกินเหรอ
กิน
อากาศหนาวหนาววันนี้ ไม่เคย
อย่างล่าสุดที่ได้ทานนอกจากตัวน้องฟิล์มเองนะคะยังมีพี่เอมมี่มรกตกิติสาระ
ครับพี่
อ๋อแล้วนางผอมไหม
ด้วย ใช่ผอมลงค่ะ
แต่นี่นางผอมเลยลดไปทั้งหมดกี่กิโลตอนนี้
ถ้าตั้งแต่ทานมาเลยนะคะประมาณเกือบ20 โลอะไรเงี้ย
ว้าย20 โล
คำถามเริ่มวนแล้วล่ะเอาล่ะ
เหรอ พอยังอ่ะ
เพราะคุณวนถามเรื่องอายุเหมือนเดิมหลายครั้งละนี่
อะไรอายุ น้ำหนักน้ำหนัก
นะคะยังไงแค่ใครที่
คืออย่างนี้ต้องขอบอกนะว่าตอนแรกเรานึกว่าเธอจากวงการ
ครับผม
แต่วันนี้มาก็ยังรู้ว่าก็มันก็ยังอยู่นะ
ค่ะแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมด้วย
เธอยังอยู่
เร็วๆนี้จะมีงานอะไรไหมครับ
มีในอนาคตเดี๋ยวรออาจจะมีข่าวดีในปีหน้า
เฮ้ย
จะแต่งงานเหรอหนูอุ่นรถเนาะ
จริงแล้วเขาจะแต่งงานเหรอครับ
เดี๋ยวค่อย
อ๋อเหรอ
ผู้ชายเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะก็ใครสนใจวันนี้ก็มี
เอางี้
ราคาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณน้องฟิล์มมากที่มาตื่นมาคุยกับเราในเช้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ฟิล์มครับ
นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอกินได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้